ขอเป็นตัวแทนทีมล้อเสียบทรานสปอร์ตในการแข่งขันครั้งนี้ หากใครชนะ คนนั้น จะได้ คืนดีและบอกรักกันในที่สุด และวันนี้ มีประธานสโมสร ล้อเสียบทรานสปอร์ตมาให้โอวาทและให้กำลังใจทุกคน เธอคือคนที่ไม่มีใครรู้จัก ประธานบริษัท ชื่อ ท่านคุณหญิงป๋องแปง สวัสดีครับวันนี้นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ NP Arena Sport นะฮะสนามแข่งมาตรฐานของพวกเรานะฮะวันนี้ได้รับเกียรตินะฮะจากท่านประธานสโมสรนะครับ ล้อเสียบทรานสปอร์ตนะฮะมาให้โอวาทวันนี้นะครับโอ้โหวันนี้เต็มยศมากครับคุณหญิงนะครับ
ตกลงใครได้แชมป์คะ ใครได้แชมป์
วันนี้นะฮะเป็นการแข่งขันเลกสุดท้ายนะของฤดูกาลนะครับวันนี้นะฮะจะชิงชัยชิงแชมป์กันนะครับวันนี้นะฮะระหว่าง
อ่ะ
ล้อเสียบทรานสปอร์ตกับฟาสโนวีนะครับวันนี้2ทีมนะฮะทีมงานนะครับเตรียมสนามแข่งไว้เลยนะฮะ
มา ไปไหนต่อ
วันนี้นะครับท่านประธานนะฮะวันนี้เป็น ฤดูกาลสุดท้ายของเลกนี้แล้วนะครับเราจะชิงแชมป์หาผู้ชนะนะฮะ
ครับค่ะ
วันนี้ ซึ่งล้อเสียบทรานสปอร์ตเนี่ยคว้าแชมป์มาเยอะแยะมากมายแล้วนะฮะแต่วันนี้นะครับ จะมาชิงแชมป์โดย ฟาสโนวีครับท่านประธาน
ได้แชมป์แล้วใช่ไหมคะ
ได้แชมป์ไปแล้วแต่วันนี้
ได้แชมป์เรียบร้อยแล้ว
นะฮะเป็นเลกสุดท้ายฮะมาดูกันว่าใครจะได้แชมป์ครับ
ยังไม่แข่งเหรอคะ
ยังไม่ได้แข่งเลยครับ
อ้าวแล้วผมออกมาทำไมคะ
เปิดงานนะครับ
อ๋อเปิดงานใช่ไหมคะ
ใช่เปิดงาน
ค่ะมา ให้
วันนี้อยากจะเรียนเชิญท่านประธานเป็นคนโบกธงได้ไหมครับ
ตรงไหนคะ อะไรนะคะ
โบกธงครับ เอาธงมาให้ท่านประธานหนึ่งธงสิ
ได้ค่ะได้ค่ะ
รถจะชนท่านประธานไหม เฮ้ยล้อเสียบ
สำหรับวันนี้นะฮะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านประธานนะครับรับโอกาสนะครับมาโบกธงนะฮะสะบัดธงตามหมากรุกในการเข้าเส้นชัยวันนี้นะครับ
สู้
ตอนนี้
ๆล้อเสียบสู้
นะฮะทั้งสองทีม
ๆล้อเสียบสู้ๆเฮ้ย
สู้ๆเฮ้ยสู้ๆเพื่อมิตรภาพเราของเรา
เฮ้ยรถมึงอยู่ทางนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
รถอยู่ทางนี้บัก
เฮ้ย
เฮ้ย
นม
เฮ้ยพวกนายว่าพวกเขามีปฏิกิริยาแปลกๆกันไหมสองทีมท่านที่จะแข่งกันทำไมเขาแบบจูจีกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
สู้ๆ
มึงทำให้ตายก็ไม่ได้หรอกต้องแพ้ไม่ทัน
ตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมนะฮะเตรียมแข่งขันกันเรียบร้อยนะฮะธงตามหมากรุกพร้อมแล้วครับ
สู้ๆเว้ยสู้ๆสองคนเว้ย
ตอนนี้นะฮะ สนามสุดท้ายของฤดูกาลนะฮะมาดูว่าใครจะได้แชมป์นะฮะ ตำแหน่งที่1นะฮะโดยนุกธนดลนะฮะตำแหน่งที่2ปายปายโอริโอนะฮะตำแหน่งที่3เชนฟาสโนวีตำแหน่งที่4ออฟสเตทฟาดนะฮะ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วธงหมากรุก one two three ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 จึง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 ไอ้จึงตึงตึงจึงจึงจึง เฮ้ย สู้เว้ย
เบียดกันคู่ขี้สูสีฮะตอนนี้นะฮะฟาสโนวีแล้วก็ล้อเสียบทางสปอร์นะฮะโอ้โหไปนะฮะเสียบโค้งแรกโอ้โห ตอนนี้นะฮะ โอ้โหมีการจอดรถลงมากุ้งกิ่งกันหนุงกันหนิงกันด้วยนะฮะโอ้โห
จึงจะไอ้จึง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 สู้เว้ยสู้เว้ยเว้ย
รอบสุดท้ายฮะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายฮะดูฮะภาพมุมสูงจากสนามนะฮะรอบสุดท้ายคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีโอ้โหตอนนี้นะฮะผมหมดแรงผมหมดเสียงแล้วครับตอนนี้โอ้ตอนนี้นะคู่ขี้สูสีไล่ติดตามกันมานุกธนดล bye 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 โอเลโอ bye bye โอโอ้โหนะตอนนี้ถอยมาตั้งหลักนะฮะตอนนี้จะจับไปที่หน้าจอให้ผมสักครู่นะฮะจับไปที่หน้าจอให้ผมสักครู่นะฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้นะตอนนี้ท่านผู้ชมฮะที่หน้าจอนะโอ้ตอนนี้นะฮะโอ้เบียดคู่ขี้สูสีมากเลยนะฮะตอนนี้โอ้เสียงผมจะหมดครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหตอนนี้โอ้ bye bye วิดีโอฮะจะเข้าเส้นชัยแล้วฮะตอนนี้เบียดคู่ขี้สูสีกันมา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 โอ้โห เข้าเส้นชัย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 หรือเปล่านะฮะตอนนี้นะอีก200 เมตรสุดท้าย200 เมตรสุดท้าย200 เมตรสุดท้าย เข้าเส้นชัยไปแล้วตอนนี้โอ้โห
โอ้ยเข้าเส้นชัยพร้อมกัน
ดูเวลา ดูเวลาดูเวลาดูเวลานะฮะโอ้ตอนนี้ฮะท่านประธานครับท่านประธาน เวลาตอนนี้นะฮะ
คู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีเลยค่ะ
10.43 เท่ากันเลยฮะ
เย
10.43 เท่ากันเลยฮะเอาเป็นว่าวันนี้แชมป์นะฮะได้แก่นุกธนดลกับปายปายโอโยนะฮะที่สองได้แก่ออฟเซตฟ้าที่สามได้แก่เซนฟาสโนวีนะฮะ
เสมอกันค่ะ
วันนี้นะฮะสำหรับนะฮะ NP Arena Sport นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ทุกท่านนะครับติดตามรับชมวันนี้นะครับ การแข่งขันเป็นไปอย่างมันนะฮะโอกาสเล็กหน้ามีนะครับ ฤดูกาลหน้านะขอเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับขอเชิญนะฮะนักแข่งที่สเตเดียมด้วยนะฮะวันนี้ที่หนึ่งนะฮะที่หนึ่งนะครับวันนี้มี2คนด้วยกันนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะในประวัติศาสตร์ของสนามเราเลยนะที่หนึ่งได้แก่ ขอเรียนเชิญฮะทั้งสองทีมไม่น่าเชื่อนะฮะ ฟาสโนวีกับล้อเสียบทานสปอร์ตนะฮะได้ครองแชมป์ถ้วยด้วยกันนะครับขอเสียงปรบมือด้วย ที่สองได้แก่ออฟสเตทฟัดฮะจากล้อเสียบทานสปอร์ต ที่สามได้แก่ เจนฟาสโนวี ขอเรียนเชิญท่านประธานสโมสรนะฮะท่านผู้หญิงป๋องแปงนะฮะมอบถ้วยรางวัลให้แก่นักแข่งนะฮะที่ได้ลำดับด้วยวันนี้ทั้งสองทีมทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับ ทุกคนพร้อมนะฮะของพวงมาลัยนะฮะพร้อมนะฮะเอาของพวงมาลัยที่หนึ่งได้แก่นุกธนดลกับปายปายโอริโอ ที่สองได้แก่ออฟสเตทฟาร์ที่สามได้แก่ เซนฟาสโนวี สำหรับวันนี้นะมาร่วมฉลองแชมป์กับพวกเขาในมิตรภาพครั้งนี้นะฮะ ทุกการแข่งขัน มีทั้งศัตรูและมิตรภาพ ความรัก หากที่ใดมีความสามัคคีที่นั่นจะมีคำว่าชนะและแชมป์รออยู่นะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับ NP Arena Sport วันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมในวันนี้นะฮะ ขอบคุณทีมผู้จัดนะครับ ขอบคุณทีมผู้จัดนะครับคุณป้าอ้อยคุณแม่ก้อยนะครับคุณดานะครับ FC เกาหลีทุกท่านนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับและก็วันนี้ขอบคุณทีมสตรีมไลฟ์สดจากเสียแปงนะครับแอดมินดูแลอาหารเครื่องดื่มที่น่ารักนะครับคุณตาลนะครับวันนี้นะขอบคุณแขกรับเชิญนะครับเตะตระกูลต่อออฟสเตทฟัดแกปเปอร์พีคออมแอมปิยทยาและก็แจ็คกี้ณัฐวุฒิโอม พรชนะโจทวัชชัยในวันนี้นะครับนะฮะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับวันนี้นะฮะขอโอกาสสำหรับ ประธานสโมสรนะครับคุณหญิงปองแปงนะฮะให้โอวาทสำหรับวันนี้ด้วยนะครับให้กำลังใจกับนักกีฬาด้วยนะฮะ
ก็นะคะก็ชมตั้งแต่ เดียนนั่งอยู่ข้างหลังนะครับไม่ได้ออกตัวนะครับนะคะ เขาหลอกให้มาแต่งตัวตั้งแต่3 ทุ่มนะคะก็ไม่กล้าออกจากห้องเลยอายคนค่ะหลอกแต่งตั้งแต่3 ทุ่มนะฮะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับ เพื่อนรักเพื่ออะไรนะเพื่อนรักกูมึงว่า อะไรนะ เพื่อนกูรักมึงว่ะนะครับวันนี้นะคะก็อยากเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ ให้กับป้าอ้อยนะคะป้าอ้อย ป้าก้อยป้าก้อยป้าก้อย Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday โลโล
Happy birthday to you
Happy birthday to you
จ้าจ้าจ้า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ป้าป้า
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ให้หลานสาวอวยพรก่อนแล้วกัน
ก็สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดย้อนหลังของคุณป้าก้อยนะครับ <laughs> ในวันคล้ายวันเกิดของป้าก้อยในปีนี้ก็ขอให้ป้าก้อยมีแต่ความสุขนะครับคิดหวังสิ่งไหนก็สมดังปรารถนาทุกๆอย่างเลยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับก็ขอบคุณที่ สร้างสรรค์ผลงานดีๆสร้างงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราชาวบ้านสิงห์ได้มางานในวันนี้ครับขอบ Happy Birthday to ป้าก้อยครับ
ขอ นุกธนดลอวยพรไหมฮะ
ครับผม สวัสดีครับป้าก้อยครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณป้าก้อยด้วยนะครับผมที่ ให้โอ้ป้าก้อยยกอย่างเดียวเลยป้าเอาขึ้นก่อน ขอบคุณป้าก้อยนะครับในวันนี้นะครับในงานที่ดีๆขนาดแบบนี้นะครับที่มอบให้กับ พวกนุกพวกปายแล้วก็ทุกๆคนนะครับ ได้มาในงานนี้นะครับผมก็ นุกก็ขอให้ป้าก้อยมีความสุขมากนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานะครับผมร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับป้าก้อยครับ
ก็นะครับ ก็ยินดีนะครับที่ร่วมงานกับป้าก้อยถือว่าเป็นงานแรกแล้วก็ถือว่าป้าก้อยมีความตั้งใจมากให้เกิดงานนี้ขึ้นนะฮะ ก็ หลายอย่างนะที่ป้าก้อยได้ตั้งใจนะครับก็ประสบความสำเร็จที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะแต่มีบางอย่างอาจจะไม่สำเร็จนะครับแต่วันนี้ผมมาทำให้แล้วนะครับ ผมมาทำให้แล้วนะครับผมนี่เลยนะฮะ ก็ตามที่ป้าก้อยอยากให้เป็นวันนี้ขอให้ป้าก้อยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยนะครับหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับบ้านสิงห์แบบนี้ไปนานๆนะครับขอให้ร่ำรวยนะป้าก้อย มีอย่างหนึ่งครับที่อยากให้ครับ ผมได้ไหม <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เล่น ลูกชาย ก็ มีอะไรอีกไหมพี่ส่งเลยนะ
จริงๆสำหรับวันนี้นะฮะอยากจะฟังความรู้สึกสำหรับ ป้าก้อยวันนี้ในโอกาสวันเกิดวันคล้ายวันเกิดด้วย แล้วก็ เป็นตัวแทนของผู้จัดด้วยนะฮะวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็กล่าวขอบคุณ FC สักหน่อยหนึ่งฮะ
ป้าก้อยสนุกมากเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ FC ทั้ง 17,000 กว่าคนนะคะ ที่ อุดหนุนคอนป้าก้อยนะคะคิดป้าก้อยเหลืออีกคอนงานอีกงานหนึ่งนะคะ วันที่ 5 พฤษภาตอนนี้ก็คือรอวันที่จะได้จัดโควิดหายแล้วจะได้เจอกันนะคะ แล้ววันนี้ลูกๆหลานๆก็คือทำให้ป้าก้อยมีความสุขมากหัวเราะตลอดงานเลยค่ะ อารมณ์ดีอายุยืนไปอีกหลายปีเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Happy
Happy birthday to you. สำหรับวันนี้นะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ วันนี้นะฮะนุกปาย In Love Concert EP 2 กูรักมึงว่ะนะฮะขอนำความสุขนะและก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีวันนี้นะฮะขอให้มีความสุขกันมากๆนะฮะวันนี้คงต้องลากันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักตรงนี้นะฮะสวัสดีฮะขอให้ทุกคนแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ อย่าลืมนะฮะ
โอ้โห
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ถ่ายรูปก่อนไหม